กราบสวีดัสสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง Mix Survey นะครับ
แรงแน่นอนอะไรนี้นะ
วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวแฝงพารวยนะครับ
มากับตัวฟรีนี่
หลายๆคนเนี่ยคงมองข้ามไปนะครับสำหรับตัวแฝงบางคนเนี่ยไม่ค่อยชอบเล่นสักเท่าไหร่นะ
หนี กันเข้าเลย
เพราะว่ามันน่าเบื่อใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าผมอยากจะแนะนำนะสำหรับคนที่ไม่มีโคเอิลจะเล่น ไม่มีเซตอะไรจะเล่นเนี่ย ผมแนะนำให้มาเล่นตัวแฝงดูนะครับและจะติดใจ
ปกติ
และบอทเนี่ยมีของแพงมากด้วยนะครับ
และปกติ
จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ มาครับ เปิดเกมแรกเราก็หาจุดฟาร์มกันก่อนนะเผื่อตรงนี้เขายังไม่ฟาร์มกันนะครับ
Okay.
แต่ก็ฟาร์มไปหมดแล้วนะครับ ก็เราวิ่งไปด้านหน้าหาปืนก่อนนะ
ฟาร์มโหดจัด
เราได้ปืนพกเดี๋ยวจะสู้ใครไม่ได้นะครับ
นี่นายยิงกัน ขอเห็นนักตัวดิ
โอเคครับ เราได้ของม่วงมา1ชิ้นนะ เราก็ใส่ไว้ในสายโยงบาเลยนะครับ ผมก็ยังแนะนำคำเดิมนะครับ
ยิงกันจังวะ
ของที่เป็น 1,000 ขึ้นไปเนี่ย พยายามเก็บนะครับผม เพราะว่า มันแพงกว่าราคาอ้างอิงอีก บริเวณนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เราไปวิ่งฟาร์มด้านหน้าดีกว่านะ
เป็น
เก็บปืนบอทกันก่อนนะครับ
คนหรือบอทอะ
เผื่อเจอตัวแฝงเจอผู้เล่นนะ เดี๋ยวจะได้สู้วัดกับเขาได้นะครับผม
นี่จะแล้ว
บอทคนเนี่ย
บอท
โอเคครับ ตอนนี้มีเสียงด้านหน้าผมนะครับ
นี่ยา
ด้านบนนะ ก็ต้องปีนบันไดขึ้นไปเช็คนะครับ
นี่ยาเยอะเลยน้องเอายาไหม
เผื่อเป็นตัวแฝงหรือว่าผู้เล่นนะ
นี่ ที่พี่ทิ้งไปให้
มันติดตรง
ยาเยอะเลย
ขึ้นมาก็เจอแฝงเกิดพอดีเลยนะครับ เขาใช้ AK74N นะครับ เราก็เก็บปืนเขาเลย
เฮ้ย
ปืนเขาดีกว่านะครับ
แม่
โอ้โห แปลว่าเขาฟาร์มมาพักใหญ่แล้วนะครับคนนี้
อุ้ย
โอ้ มีของม่วงด้วยครับ แจมแจมแจม โอเคครับ วิ่งไปด้านหน้าก็เจอผู้เล่นพอดีเลยนะครับ เขาน่าจะกำลังจะมาออกนะ เราไปเช็คของเขากันเลยดีกว่า
มาเดี๋ยวไหน แล้วมันวิ่งไปจากนี้วะ
โอเคครับ คนนี้ก็ของดีอยู่นะครับ เราก็เคลียร์ของกันเลยดีกว่า
อยู่ข้างใน
เคลียร์ของเสร็จแล้วเราไปถอนกำลังกันเลยนะครับ จุดออก
มาสู้ผม
Okay.
อยู่
ยิงไปนัดแรกนึกว่าเข้าหัวมัน
ตรงนู่นเลยใกล้น้ำตกนะครับผม
นี่อ่ะ
ตอนนี้เพื่อนผมกับน้องผมตุยไปแล้วนะครับ โดนตัวแฝงยิงตุยไปในโมเตลนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกเลยนะ เพราะว่า เพื่อนผมอีก2 คนเนี่ยไม่ค่อยจะมี
เกือบรวยแล้ว
เกือบแล้ว
อะไรนะครับ
เรียบ
เกือบเป็นมหาเศรษฐี
อุ้ยอุ้ย ลา จากตัวลาเป็น
พี่อะ ทหารผ่านศึก
บอสรอคุณ
คนแฝง อ้าว
วิ่งมาจะออกนะครับ ก็เจอแฝงเกิดพอดีเลยนะ ก็ยิงไม่โดนด้วย <laughs> ก็เขาตุยไปแล้วนะครับ เขาน่าจะคิดว่าผมเป็นบอทมั้งเขาเลยไม่สนใจนะ
แฝงบนเก่าเจอแฝงบนใหม่
เขาวิ่งผ่านไปเขาต้องได้ยินเสียงผมอยู่แล้วแหละ ที่ผมวิ่งมานะ แต่เขาน่าจะไม่สนใจนะครับ
ยี่ รวย
เตะแล้ว
รอบนี้ก็ออก 180,000 นะครับผม ก็คุ้มอยู่นะ
แยก
เนี่ยน้องผมก็อยู่วันนั้นน่ะลูกน้องของไอ้แจ็คอะลุมยิงผมอะ
โอเคครับ รอบนี้ก็ตัวแฝงเหมือนเดิมนะครับ
ยิงผมแบบไร้เยื่อใย
แต่ว่าผมตัดตอนที่ยิงคนไปนะ
เนี่ยแล้วเกือบเจอผมไปด้วยนะ
ผมลืมนะครับ
ใช่
ผมไม่ได้ดูก็เลยต้องข้ามไปตอนที่ผมเนี่ยเคลียร์ของแล้วนะครับ
ใจร้ายมากเลยอะ
ก็รอบนี้ก็อิ่มอยู่เหมือนกันนะครับผมคนดู
เกิดไส้โมอะ
พี่สองปุ๊บพี่นอนไม่เอานะพี่
เฮ้ย ตัวแฝงทั้งนั้นเลยเนี่ย
ตอนนี้ด้านหน้ามีบอทยิงคนนะครับ แต่ว่าผมตัดตอนที่ยิงคนออกไปครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
ตัวนี้แหละที่ยิงไม่ตายเฮ้ยเสียงมาข้างหน้าวะ
ตอนนี้ด้านหน้ามีตัวแฝงวิ่งมานะครับ ออกไปจัดการมันเลย
สวยสวยสวย ศพคนเต็มเลยตรงเนี้ย
ผมถูกวีสองอะพี่ ยิงกี่นัดก็ไม่ตาย
คนนี้ก็เซตดีอยู่นะครับเราก็เก็บของเลย
ไปได้หมวกสี่
แต่มีเหลือเพื่อนเขาอีกหนึ่งนะ เขานอนหมอบอยู่ในพุ่มหญ้านะ ตอนแรกผมก็มองไม่เห็น แต่เสียงเขาดันหลุดขึ้นมานะครับ
มีคนมา อยู่ตรงข้างหน้านี้ เพื่อนมันเพื่อนเนี่ย
เสียง
ใช่ใช่ใช่ อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถ
สวัสดีครับ
มีพี่หลัง
โอเคครับ ตอนนี้ก็ยิงตายไปอีกหนึ่งนะ
มันน็อกอยู่ไม่รู้มันมีชุบตัวเองไหม ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
มีนะ มีพี่หลังมี
หลังมีอีกเหรอ
ผมได้ยินคลื่นไง เชื่อผม
โอเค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  อุ้ยอันนี้มีของทองกูไม่มีเซฟว่ะ
คนนี้ก็มีของทองนะครับ เขาน่าจะไม่มีเซฟนะ ก็เสร็จผมไปนะครับ
หลังผม
ผมเก็บของไม่ค่อยเป็นสุขเลย
บอดใช่ไหม
ม
โอีเคโอเค
ตัวกวนไม่หยุดเลยเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ข้างหน้า หน้าผม
นั่นน่าจะตัวสุดท้ายนะครับ
ตายตายตาย
น่าจะเพื่อนพวกเขานะ
พูดรอเล่น
หมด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  แล้วกูไปเก็บตลับเม็ดทำไมมันเนี่ย
บอดไปก่อน มีคนพี่
ฮะมีคนอีกเหรอ
ตอนแรกก็ตกใจนะครับ นึกว่ามีคนอีกแต่ไม่ใช่นะครับ
เออนั่นไอตัวนั้นคน
น้องบอกว่าศพที่ผมยิงได้เนี่ยเป็นผู้เล่นนะผมก็เก็บของเสร็จนะครับ
เนี่ยตีมันอยู่ตายตรงนี้หมดเลย
แล้วก็ไปดูอีกตัวนึงนะที่ผมยิงขอบกำแพงไว้นะครับ
เกิดทำเพื่อนมัน
ต่อไปเราก็มาดูคนนี้เลยนะครับ
กูไปดูศพมันบ้าง
ว่าเขาเล่นปืนอะไรนะ ว่าเซตดีหรือเปล่านะครับ
มันมีอะไรบ้าง
คนนี้ก็โอเคอยู่นะครั้บ
โอ
ก็พอได้อยู่นะ ก็เก็บของกันเลยนะครับ เหลืออะไรก็แบ่งน้องมันนะ ผมก็แบ่งน้องไปบ้างบางส่วนนะครับ อิ่มๆกันแน่นอนตอนนี้
ได้นี่มาด้วยได้โอ้โหโคตรไกล
ตัวที่ผมยิงได้เนี่ยของดีกว่าตัวอื่นๆอีกนะครับ
อุ้ย อุ้ยทำไมปืนดีจังอ่ะ อุ้ยทำไมปืนแต่งดีทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้กระเป๋าใหญ่ด้วยอ่ะ
<laughs> ก็ให้น้องมันไปนะครับก็แบ่งปันกันนะ มาด้วยกันตายด้วยกันนะครับ ก็ช่วยด้วยกันแล้วทีนึงก็แบ่งๆกันไป
ใหญ่ 400,000นะกระบอกหนึ่ง
ก็ถึงจุดถอนกำลังแล้วนะครับ ก็ดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับตานี้
ไม่ว่าทำไมเขาชอบจัง เออปาดีๆนะเว้ย โอ้250,000ครับคุณดูผมยิงได้ตั้ง250,000
สำหรับตานี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะครับ ได้กุญแจด่านนอตทริกไปนะ 210,000 ได้มา1ดอกนะครับ อีกหนึ่งวิธีที่ทำให้คุณรอดได้นะครับ คือปลอมตัวเป็นบอท ไม่ต้องไปยิงอะไรกับใคร
Okay.
เดินเหมือนบอทเลย ทำให้เหมือนบอท เชื่อผมวิธีนี้รอดแน่นอนนะครับ สำหรับรอบนี้เนี่ยคุ้มจัดๆเลยนะครับ ได้กุญแจ 200,000 เนี่ย ก็เราไปจุดถอนกำลังกันเลยนะครับ ก็พยายามสังเกตนะครับ บอทเดินยังไงเราก็เดินแบบนั้นไปเลยนะและอีกอย่างหนึ่งอย่าสะพายปืน2กระบอกนะครับ เพราะว่าถ้าตัวแฝงเห็นหรือผู้เล่นเห็นเนี่ยเขาจะคิดว่าเราเป็นแฝงนะ เราต้องปลอมตัวคือปืนกระบอกเดียวแล้วก็เดินให้เหมือนบอท วิ่งให้เหมือนบอท ทำให้เหมือนบอททุกอย่างครับ ก็รอบนี้ได้ 240,000
คือการปลอมตัว
รอบนี้ผมได้แฝงปิดกั้นนะ ก็เจอบอสพอดี ก็เราไปดูในกระเป๋าบอสจะมีอะไรนะ แต่มีของที่แพงมากเลย ตายตายตายบอสตาย เฮ้ยบอสมีกุญแจ800,000
โอ้
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาผมยกให้เลยเอาผมก็เลยให้คนดูไปนะครับ
เอาไปเอาไปไป
ก็แบ่งๆกันนะ
ผมให้
เพราะว่าเขาก็เล่นกับผมตายหลายเกมแล้วไหนเขาก็มาดูไลฟ์สดผมติดตามผมนะครับอยากบอกให้ทุกคนรู้นะครับ อย่าคิดว่า
ได้ไป
ไล่ธรรมดา
ไปไปไปเราออกเลยดีกว่า
ไม่มีบอสนะครับ มีนะครับบอสบางครั้งเนี่ยมีการ์ดแดงคลังแสงด้วยนะ300,000นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนลองไปเล่นดูนะครับรวยเหมือนกันนะครับ
อุ้ย
เล่นแฝงเนี่ยใครที่ไม่มีโคเอิลเล่นแล้วเนี่ยสลับไปสลับมาครับธรรมดาแฝงบ้างธรรมดาแฝงบ้างเชื่อผมรวยแน่นอนนะครับ
เฮ้ยกระสุนหมด
ก็เราก็เก็บขยะขายไปด้วย เชื่อผมว่ามีเงินชัวร์ๆเลยครับ ผมการันตี 100% เลย
เพื่อนไปออกเลย ไปออกเลยนะ
รอบนี้ก็เราเก็บ เกาะลูกน้องบอสมาใส่นะครับ เก็บของบอทบอสลูกน้องบอสทั้งหมดเลยนะเลเซอร์กระสุนนะครับ เราฟาร์มให้อิ่มๆกันเลย โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ไปถอนกำลังกันเลยนะครับ
ออกได้เลย
ผมก็ให้มาบางคนนั่นแหละ ใครที่ไม่มีตังค์เล่นวันก่อนไอ้น้องนั่นก็ ไปเปิดได้การน้ำชาก็ให้มันอีกวันก็ได้ 2-4 แสนให้พี่อีก แต่ว่าให้บ่อยก็คงไม่ไหวก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เกมนี้ผมรอดนะ ก็อยากแนะนำผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับว่าอย่ามองข้ามเลยนะ
แต่นี้ เพื่อนโอ้ยตาย เรา
เล่นแบบนี้ไม่จำเป็นว่าต้องลงปิดกั้นตลอดนะครับไม่ว่าปิดกั้นของดีธรรมดาก็ของดีเยอะนะครับ
เพื่อนผมคนนึงก็ตายไปพักแล้วผมยังหาอะไรให้เขาไม่ได้เลย
ผมบอกไว้ก่อนนะ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ลองพักปิดกั้นดู เราเล่นแบบนี้เรื่อยๆ แล้วก็เก็บตังค์เก็บขยะขายไปเลย เล่นไวออกไว เดี๋ยวก็มีโคเอิลมากขึ้นนะครับ
เกมนี้ผมไม่ได้อัดหน้าจอไว้นะครับ แต่ว่าแคปภาพไว้ ผมไปยิงคนได้นะ ในเซฟคอกม้านะครับ เขามีสร้อยนะ เขาเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วผมไปค้นเจอในตัวเขาพอดีก็อิ่มๆเลยครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย